ธนาคารอาคารสงเคราะห์
ผมเคยมาว่าเคยมีตำรวจไปลงที่ร้านเขาครัวลุงรงค์เพราะว่าร้านเนี้ยขายจำหน่ายเนื้อหมา
ต่อไปก็ไม่มีใครมาแดกหมูหันคุณแล้วล่ะ คุณป๋องกพลทองพับ
ครับ
เวลาไปเที่ยวต่างประเทศแล้วหมกมุ่นอยู่กับเรื่องกามอารมณ์
คุณไม่เอาข้อมูลมาจากไหน
อรุณสวัสดิ์ครับคุณผู้ชมครับและนี่คือรายการบ้านแสนสุขนะครับใน New Normal ของเรา วันนี้เราจะมีการปรับรูปแบบพร้อมกับแขกรับเชิญสองท่านที่จะมานั่งคุยกันเรื่องของความแสนสุขที่บ้านของเขาขอต้อนรับพี่จตุรงค์และคุณป๋องกพลครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับพี่ลี่ครับสวัสดีครับลุง
เอาแล้ว ประเด็นจริง ๆ แล้วเราจะพูดถึงเรื่องของความสุขที่บ้านของทุกๆ คน เพราะฉะนั้นถามพี่ป๋องก่อนครับพูดถึงภรรยาหน่อยสิ
ครับ อ่าฮะ
ภรรยาของคุณเนี่ยเป็นคนแบบไหนอะไรยังไงคุณถึงได้ตัดสินใจว่าคนนี้คือแม่ของลูก
คือต้องเล่าให้ฟังเงี้ยฮะลุงวิลลี่คือช่วงระยะเวลาหนึ่งของผมอ่ะผมก็ไม่คิดอยากจะมีครอบครัว ผมก็เหมือนพี่หอยเหมือนพี่ปังอะไรเงี้ยก็คิดว่าเฮ้ยผมก็ลันลาไปเรื่อยๆระหว่างนั้นมันก็มี1มี2มี3อะไรเงี้ยฮะแต่ตอนรู้สึกว่าเฮ้ยไม่อยากจริงจังเลยกับใคร
ใช่ ครับ อืม
จนคนเนี้ยเข้ามาเนี่ยผมว่าเขาดูแบบว่าผมว่าเขาน่าจะจู้จี้น้อยที่สุด
เราไม่ชอบคนจูจี้
อ๋อ
คือไม่มาจู้จี้กับเราอะไรเงี้ยครับแล้วก็เวลาที่เราไปดื่มไปกินมากลับมาบ้านตอนเช้าอย่างเงี้ยปกติผู้หญิงโทรมาเนี่ยก็ต้องแบบ
อ่า
อืม
เหวี่ยง
อ่า
อันนี้ไม่เหวี่ยงเขาจะแบบว่าขับรถกลับบ้านดีๆอย่างเงี้ยเป็นต้น
เฮ้ย เฮ้ยเข้าทางเว้ยอะไรเงี้ยเออ
เฮ้ย ดีอ่ะ มือถือวางอย่างเงี้ยไม่แตะไม่ยุ่งถ้าเราไม่บอกให้จับไม่มีจับ
อืม
อ๋อเหรอ
นะฮะแล้วบางทีก็ไปเรียนนวดไปเรียนนวดมาเพื่อที่จะมานวดเท้าเราอะไรเงี้ย
อืม อ๋อแสดงว่าคนที่อยู่เรือนพญาคนนั้น
ใช่ครับ
เอามาเป็นเมียแล้ว
อ๋อนี่หมายความว่าเมียคุณเนี่ยแล้วพวกเรารู้จักหมดเลย
ก็เมียพวกเราแหละครับ
อ๋อ
อ๋อเห็นว่าเราชอบอยากให้นวดเขาเลยไปเรียนไปฝึก
ใช่เขารู้ว่าเราชอบนวดเท้านวดอะไรแบบนี้ครับเขาก็เลยไปเรียนมา
อืม
เขาเคยบอกไหมว่าเขารักคุณเพราะอะไร
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะว่าจริงๆ
เขามีอาชีพอะไรคุณไปเจอเขาที่ไหน
เขาเป็นแอร์ฮะเป็น
แอร์โฮสเตสด้วย
แอร์โฮสเตส
อ่ะแล้วไปเจอที่ไหน
เจอที่ร้านผมก็กะว่า เล่นเล่นก็แก๊กแก๊กอะไรเงี้ยก็ไม่คิดว่าจะจริงจัง
อายุเท่าไหร่ครับอะ
ห่างกับผม13 ปีฮะลุง
เนอะ
13 ปี
แปลว่าผู้หญิงคนนั้นเขามีเคราะห์นะ
เออ
ใช่ไหม
ผมว่าเขาโชคร้ายอ่ะเขาเป็นคนเดียวที่ผมพาไปบ้าน
ฮะ
เป็นคนเดียวที่พาไปบ้าน
ครับ
ขณะที่คนอื่นเนี่ยเรามักจะแวะตามข้างทางมักจะแวะตามข้างทางอะไรเงี้ย
คุณพูดให้มันดูดีหน่อยสิแวะ
ก็
คือไอ้ปั๊มน้ำมันไอ้ปั๊มน้ำมัน
เดี๋ยวมึงหาตังค์สัก 500แวะรีสอร์ทก็ได้ เฉียบผายแวะข้างทาง
ก็รีสอร์ทก็มีอะไรรถก็มีอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วพอละ
ก็เลยเขาก็เลยรู้ว่าเนี่ยบ้านห้องหับอะไรบ้านอะไรอยู่ตรงนี้
ก็รู้หมดลุงรู้หมดแล้วก็ผมกะว่าอ่ะเสร็จแล้วก็เอาแยกย้ายกันไปเช้ามามันก็โผล่พรวดมาที่บ้านพ่อกำลังรดน้ำต้นไม้อยู่สวัสดีครับคุณพ่อพี่ป๋องตื่นยังครับ
เอ อ
คือเป็นผู้หญิงที่เคลมเร็วอ่ะนี่คือความฉับไวคือมาถึงปุ๊บไม่ต้องสนใจมาถึงเคลมเร็วเลย
ครับ
มาสวัสดีคุณพ่อคุณแม่เลย
ใช่
แล้วหลังจากนั้นก็เลยต่อยาวเลย
ก็เลิกกันไปก่อนนะจนผมเองอ่ะผมรู้สึกว่าเฮ้ยอยู่คนนี้รู้สึกว่าผมนอนหลับแล้วผมตื่นมาแล้วผมสบายใจบางคน
สบายใจ คือผู้หญิงทั่วไปบอกซะก่อนนะผู้หญิงทั่วไปอย่างลุงอย่างสมัยเป็นหนุ่มๆหรืออะไรเงี้ยนะคือพอเรียบร้อยพอผ่านมาเวลาอันนั้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยอยากกลับบ้าน
ครับ อืม ใช่
อยากกลับบ้านอยากแยกอยากไม่ได้กลัวจะผูกพันหรืออะไรเงี้ยแต่ถ้าเขาพูดมาอย่างเงี้ยงั้นแสดงว่าเขาต้องมีความรักแหละมีความรัก
ใช่ใช่ ใช่ ก็อย่างที่บอกพี่ลี่พี่ลงครับว่าพอเจอเขาแล้วเนี่ยอย่างที่บอกว่าพอเลิกกันไปแล้วผมเป็นคนที่คิดถึงเขาเองแล้วก็กลับมาดีกัน
อืม
แล้วก็เฮ้ยเอาเถอะไปว่าเดี๋ยวผมจะพยายามทำตัวให้ดีขึ้นอะไรเงี้ยครับก็อยู่กันไปโดยที่ผมว่าไม่คิดจะมีลูกผมก็ไม่ได้อยากมีก็ไม่ได้อยากมีแล้วจนแบบว่าเขาเองเป็นคนอยากมีเขาบอ
ครับ
อืม
กว่าป้าอยากมีลูก
อืม
ผมก็บอกอ้าวถ้าอยากมีก็เอาวะ
ก็ปล่อยเลย
ก็แล้วแต่
อืม
ก็ปล่อยลุงแต่ปล่อยแล้วก็ไม่มา พยายามปล่อยหลายรอบแล้วไม่มาก็ไปปรึกษาหมอ
อืม
ก็ใช้วิธีทางวิทยาศาสตร์นะครับแต่ผมโชคดีทำน้อยครั้ง
อืมอืม
ก็ได้เป็ดน้ำมา
อืม
ได้เป็ดน้ำมาคนแรกก่อน ได้เป็ดน้ำมัน
พอมาเป็นไงคนแรก
ตื่นเต้นไหมดีใจไหม
มีความสุขดีใจมากพี่
เห็นหน้าอยากกลับบ้านเลยไหมเวลาพอถึงเวลาอยากกลับบ้านเลยไปเจอไปเล่น
อยากกลับบ้านอยากไปเห็นหน้า อยากกลับบ้านอยากไปเห็นหน้าไปกอดมันอะไรเงี้ยครับนะแต่บอกก่อนว่าไอ้ความสุขเนี่ย
เออ
มีก็สุขแบบหนึ่งไม่มีก็สุขแบบหนึ่งนะผมก็ไม่เคยคิดมาก่อนแต่แรกผมไม่เข้าใจว่าพ่อแม่รักลูกขนาดไหนแต่ก่อนผมว่าเฮ้ยพ่อแม่จะรักลูกขนาดไหนวะ
อืม
จนพอวันหนึ่งมีเป็ดน้ำอ่ะผมเข้าใจแล้วว่าพ่อแม่รักลูกขนาดไหน
อืม
นั่นบอกว่าทุกวันที่ผมทำงานเนี่ยผมไม่ได้ทำงานเพื่อตัวเองผมทำงานเพื่อลูก
ครับ
ผมสามารถจะตายแทนลูกได้ ผมเลยเข้าใจอ๋อแสดงว่าที่พ่อแม่เขายอมลำบากยอมอดมื้อกินมื้อยอมทำงานหนักก็เพื่อลูกเหมือนที่เราตอนนี้ที่เราทำงานก็เพื่อเขา มาอันดับหนึ่งเลย
แล้วก็ตัดสินใจมีคนที่สองกัน
มีคนที่สองครับผมก็จะใช้หลักวิทยาศาสตร์เหมือนเดิมคราวนี้ผมเลือกละจากที่แรกคนแรกผมไม่ได้เลือกคนที่สองเนี่ยผมตั้งใจว่าอยากมีชายคนหญิงคน
ครับ
เออ
ก็เลยเลือกเพศ
เออ
ก็ double ราคาขึ้นอีกอะไรเงี้ย
อืม
ก็ได้
ได้ครับลุงแต่ว่าเป็นการได้ที่ไม่สมบูรณ์แบบคือได้มา5
เออ
เดือน อยู่ในท้อง5 เดือนแล้วปรากฏว่าหลุด วันนั้นเขาเข้าห้องน้ำแล้วอยู่ยังไงผมไม่แน่ใจว่าวิธีการคือเด็กมันเหวี่ยงอยู่ในท้องอะไรไงไม่รู้แล้วก็บุ๊บ
อืม
ลงมา
อืม
ตัวนะฮะแล้วมันก็คาอยู่ ก็เรียกรถโรงพยาบาลแล้วก็ไปโรงพยาบาล
อ่า อ่า
แล้วตอนนั้นเนี่ยโทษนะฮะฉี่ก็ไม่ได้ขี้ก็ไม่ได้เขาก็เลยบอกว่าเอางี้เขาคุยกับลูกเขาในท้องว่าถ้าลูกไม่ไหว
อืม
ลูกก็ไปเถอะ
อืม
แล้วพอพูดปุ๊บเสร็จปุ๊บ ลูกก็ไหล ลูกก็หลุดมาเลย
อื
มันก็เป็นอย่างหนึ่งที่เป็นประสบการณ์ในชีวิตที่พี่ป๋องจะไม่มีวันได้เจออีกไอ้ความรู้สึกเนี้ย
ยัง โอ้โห ผมไม่อยากเจออีกแล้วอ่ะ
ใช่ไหม
ใช่พี่ลี่
แต่ไอ้ความกล้าที่พี่จะต้องคุยกับเมียว่าจะมีคนต่อไปอีกเนี่ย
ครับ ใช่ก็ปรากฏว่าไอ้ปลาวาฬมาโดยธรรมชาติอยู่ดีก็เหมือนนัดวันกันพี่ลี่ลุง
ไม่ได้ไปทำไม่ได้ไปอะไรทั้งสิ้นนะมาธรรมชาติเลย
ไม่ละไม่ละไม่ละ ไม่ละก็เหมือนกับนัดวันกันว่าหมอบอกว่าลองนัดวันกันสิ
อืม
เช่นแล้วนัดวันจันทร์
อืม
ผมวันจันทร์ก็เบี้ยว
ไม่ได้ทำกันบ้าน
ไม่ได้ทำการบ้าน
อืม
ก็เหลมา 2-3 วันก็คิดว่าเอ้ยคงไม่ติดหรอกจังหวะนั้นมันคงอยากมาพี่ลี่ลุง
อืมอืม
แล้วมันก็มาเอง
มันมาแอบดูไง
ผม
มันมาแอบดูหน้าตอนแรกก่อนอ๋อเนี่ยพ่อกูเหรอเอาชิบหายแล้วเลือกทางผิดว่าตอนแรกจะไม่เกิด ไปซะก่อนไม่กลับมาเกิด
ปาวานมาธรรมชาติเลยครับ
มันมีความเชื่ออย่างนั้นไหมว่าเขาไปแล้วเขาก็กลับมาอยู่กับเราอีกทีหรือว่า
ผมไม่แน่ใจพี่นี่เพราะว่าคนที่ไปคนนั้นนะคนที่สองเนี่ยผมนับว่าผมมีลูก3 คนนะเป็ดน้ำแมงปอแล้วก็ปลาวาฬผมว่าผมไม่คิดว่าเป็นแมงปอกลับมาเกิด
อ่า
ไม่แน่ใจ
เพราะอะไร
ไม่รู้แต่ว่าญาติยายป้าทุกคนคิดว่าน่าจะใช่เพราะว่าเหมือนแม่มันป้ายปานไว้ตรงก้นแต่ไอ้ปลาวาฬมีปานเหมือนกันแต่มีปานตรงแขนผมก็เลยไม่รู้ว่า
อืมเออ
มันตำแหน่งเดียวกันหรือมันใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้
อันนั้นไม่รู้ไม่มีใครรู้แต่มันความสบายใจของเรานะ
ไม่รู้ ใช่ ใช่ใช่
อาจจะแบบคนในครอบครัวก็คุยกันไป
ครับ
ครับ
มันจะแล้นแค้นในช่วงไอ้เฟิร์นเด็กๆเลยช่วงนั้นมันเป็นคนที่มนุษย์อย่างป๋องกพลทองพับเลยเป็นมนุษย์ที่แบบว่าไม่กลับบ้านไม่อะไรจะเที่ยวผู้หญิงหนักๆเลยผู้หญิงหนักๆเลย
หนักหนักเลย
ประเภทเหรียญเนี่ยสมัยก่อนมันไม่มีโทรศัพท์มือถือ
อืม
ยุคนั้นเลยนะยุคที่ไม่มีโทรศัพท์มือถือเหรียญนี่หนักๆเลยหยอดทิ้งหยอดที
หยอดคุยอย่างเงี้ยเหรอ
แล้วคาเฟ่ส่วนใหญ่เป็นนักร้องก็ตามโคตรนานเลยอ่ะ ขอเถอะขอสายกับฝนสองหน่อยฝนสองสืบไปตามฝนหนึ่งมาฝนหนึ่งมาไม่ใช่คนนี้เฮียไปตามฝนสามมา
หยอดไปเรื่อยเลย
หยอดไปเรื่อยเลย